โอเคครับมาอยู่ผมป้อมเพชร EP หนึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี หลังจากที่ไม่ได้เล่นไม่กี่เดือนแล้ววะ ของ ผมขอดูในช่องกัน อี พี ล่าสุดก็ อี พี เก้า แล้วก็คลิปล่าสุดก็ โอ้โหห้าเดือนที่แล้วครับท่านผู้ชม เออห้าเดือนใช่ใช่ใช่ห้าเดือน <coughs> นี่ โอ้โหเพิ่งโหลดได้ห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่เป็นไร เล่นหมด <laughs> หมด หมดทั่วไปหน่อยละกันอืม สุ่มไปห้าคนเลย อ้าวคะแนนทำไมกูมันเหลือเก้าสิบเก้าอ่ะไม่เป็นไร ชนะนะให้ชนะนะตาเนี้ยเออ เล่นตัวอะไรดีวะ ไอชินีอะเป้า ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงก็ไม่ได้เล่นมาแล้วห้าเดือนครับท่านผู้ชมเออ เซตนี้ก็ นี่ เซตที่สามนี่ก็จะ อืมไม่รู้เหมือนกันว่าจัดล่าสุดตอนไหนนะเออ ดูได้เลยวะเอาไอ คนนี้ละกันอืม อ่ะกดเลยละกัน นี่เซต ที่ผม ทำ ของโอเมนได้แค่สี่สี่สิบเก้าเอง ลูนเนี่ยเออลูน อ่าเล่นลิงเฮ้ยลิงลิงรัสเซียแล้ว มัน ชินี่ โอเมนไม่ใช่ลิงเออ โอ้โห หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปแล้วเปิดใหม่ไปด้วย เป็นเวลา กี่อาทิตย์ปะ ไม่รู้เหมือนกันประมาณสามอาทิตย์เออ โอ้โห พูดติดๆขัดๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะเออ คลิปนี้ก็น่าจะลงพรุ่งนี้ที่จริงแล้วผมมีคลิปดอง เกือบสิบคลิปแต่ว่า เป็น อาร์ โอ วี ก็ ขอลงเป็นพรุ่งนี้หน่อยแล้วกันก็เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ผมก็ต้องลงคลิปว่าเพราะผมลงคลิปวันจันทร์กับวัน วันจันทร์กับวันศุกร์เออ ผมเล่นเป็น support เลนบนนะจ๊ะเออ ไม่ได้เล่นมาห้าอาทิตย์กูจะ หลงหลงลืมลืมปะเนี่ยเฮ้ย ถ้าเล่นโง่ขอโทษด้วยเออไม่ได้เล่นมา โอ้โห ห้าเดือนแล้วเออ แน่แน่อีหนู ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมก็ขอโทษด้วยโอ้โห เพราะจังหวะนี้ ผมจะเปิดเปิดโอ้ยเหี้ยมันแรงโอ้โหคลิกซี่ก็มาท่านผู้ชม ใช่เนี่ยเพื่อนไอ้นั่นนั่นนั่นให้เราขอเก็บไอ้ตัวชิ้นนี้กัน ปั๊บ ปั๊บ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  เฮ้ยขอนี้ก่อนวัยรุ่นสวิตกอง โอ้โหโอ้โหลิงตายไปตัวหนึ่ง เฮ้ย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  นะครับแล้วครับวันนี้ เปิดมาแค่หนึ่งนาทีโอ้โห ฝั่งเขาเก็บไปสามตัวฝั่งเราเก็บไปแค่ตัวเดียวเองครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอีหนูคิกซี่อะเฮือ มาแล้วครับอีหนูคิกซี่ มาว่ากับเจ๊เปล่าอืม ไปยอมกลับบ้านหน่อยละกัน โอ้โห เราบวกกันแล้วเลนล่าง อย่างมานี้ครับทาร่าจะโอ้ มีตัวแล้วว่าลืมชื่อมัน ลืม นี่เล่นมาห้าเดือนแล้วโอ้โหจะลืมพอนะฮะ เฮ้ยเลนบนแม็ก สวัสดีครับหนูแม็กเออ เฮ้ย โดนนะเป้าโดนนะเป้า อ๋อจังหวะนี้กูโดนว่ะ นะครับแล้วครับอืม ผมไม่ได้เปรียบนะผมไม่ได้เปรียบนะอืม เฮ้ยซอยเนี่ยก็ได้เพื่อน โดนลุมสองตัวเลยเฮ้ย ไม่ได้เก่งนะ เออ เขาจนพากันไปกลางแล้วมึงยังขึ้นมาหาเนาะเฮ้ยวัยรุ่น ไอ้คลิปเฮียอะไรปะเนี่ย เอ้ยแม็กแม็กแม็ก เอ้ยมึงมาตีช่วยกูก่อนดิ ปั๊บ เอ้ยล็อกวืดล็อกวืด ปั๊บ พี่บ่าวไปละจ้า โอ้โห อะไรวะ วันนี้ <laughs> ผ่านไปแล้วสามนาทีผมก็ได้แตกไปแล้ว แล้วคิวยังไม่ได้ จักตัวเลย เออเฮ้อ จะลืมพรฮะ อ๋อ เฮียอะไรมือกูไปโดนขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษ มือพี่บ่าวไปโดน แน่บนเห็นอยู่ตัว ข้างล่างว่าตัวหนึ่งว่ะ ฮาน่า ดีครับหนูแม็ก บอกเลยเอาเป้า อ่ะบวกเลยละกันบวกเลยละกันเอาบวกดิเพื่อนโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไอ้ป้อมไปละโอ้โห ใน ในเกือบสี่นาทีผมก็ได้ฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วก็ ครบเวลาสี่นาทีผมก็ได้แตกไปเออ รู้สึกว่าก็ สูสีกันนะไม่รู้เหมือนกันนะเออ อ่ะ มาละโอ้โห รู้สึกว่าเกมตึงชิบหงเลยท่านผู้ชมเออ ปั๊บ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 อย่างนี้แหละครับแล้วครับ ฮันนี่พอคุณจะบวกเข้ามาเลยนะอีหนู โอ้พอคุณจะตีป้อมเข้ามาเลยนะอีหนูพูดผิดครับขอโทษขอโทษ แน่ลิงลิงเราจัดการไปแล้วอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเอาเอาหลากปืดว่ะโทษทีโทษทีลากกันเอาเอาแตกหนาแตกหนาแตกหนาโอ้ โอ้ยเมื่อกี้ถ้าผมล็อกโดนนะ ผมว่าแม่งแตกไปละอืม ไม่ได้ขี้เขี้ยวเท่าไหร่ ให้รีบเดินมาดิ พวกคลิปนะ มาแล้วหลอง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  เหมือนว่าไม่มีใครอยู่บนอ๋อ อ๋อเฮียอะไรวะเนี่ย โทรศัพท์กูโอ้โห แตกแตก ปับปับอ๋อ มาอย่างห้องกับลุงอย่างหมานะอืม บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน ปับ เอามาดิ มีเลบนนะเก็บไปแล้วนะเลบนเก็บไปแล้วนะอีหนุ่มเอ้ยมันมันว่ามันพาไปรวมกันอยู่เลนกลางว่ะท่านผู้ชม โอ้โห มาทำไมวะเฮ้ย ผมพูดผิดว่าเลนกลางวะท่าน ตอนแรกมันรวมอยู่เลนล่างขอโทษทีโทษทีครับ ผมมองถูกอยู่แต่ว่าผมพูดผิดขอโทษนะครับเออ เลนกลางวะท่านเอาล็อกนะล็อกนะเอาแตกหนาแตกหนา เอาแตกหนา เอาโอ้โอ้แคลรี่มาจังสิเราก็หนี ไม่รอดครับท่านผู้ชมเออ ผมก็หนีไม่รอดแคลรี่มาจังซี่ very good อืม เออเฮ้อ ฝั่งเขาจนได้สิบสองตัวนะอือเอาไอ้ป้อมฆ่าสองตัวเลยนะ มันไม่ได้ขี้เกียจเท่าไหร่เอาเฮ้ยมากันบนหน่อยสิ โอ้โหเจริญนะครับท่านผู้ชม ไหนล่ะไอ้ตัวที่มันเล่นเลนหลักนะเลนหลักของเลนด้านบนผมแค่เป็น support เฉยๆนะ คิดเสียเปล่า อีหนู ที่เป็นเลนหลักนะเออ ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน เฮ้ยเลนกลางมาโดนมา ไหวนะไหวนะ ไม่รู้ไหวไม่ไหวเขาบวกกันกูก็ จ้องจะตีป้อมอย่างเดียวเออ เฮ้ยมึงรอไปดิ ไอ้ป้อมขอตีตีป้อมก่อน ขอตีป้อมก่อน เอาแตกนะแตกนะ แล้วครับคิกซี่อยากตายหนอ บอกมันก่อนนะแตกนะแตกนะอีหนู โอ้โหแทงมา คนเดียวเป้าอืม โอ้โหว่ากูโดนไป หลบหลีกอย่าง professional แล้วครับแล้วครับ เฮ้ยเลนกลางมันจะแตกแล้วรีบไปตีดีตีป้อมมันดิ เออแตกเรียบร้อยเออแตกแล้ว มาดิ เอาบวกเลย เอาเอาไอ้ป้อมล็อกให้แล้วนะ โอ้โหโดนลุมสี่ ตัวเลยว่ะท่านผู้ชม ใครจะไปสู้ได้เออ อะไรวะ ผมจะไปสู้ได้ยังไง รู้รู้สึกว่า เชิงตึงว่ะเออ โอ้โห เชิงแม่งตึงจัดๆเลย ฝั่งนู้นนะอ้าวกูอัพผิด จริงๆเราต้องอัพไอ้ชินี่ก่อนไอ้ ไอ้ไอ้ skill แรกนี่โอ้โหกูลงไปอัพ skill สองสี่ เฮ้ยกลางกลางกลางอะไรเดี๋ยวป้อมตาม จริงแล้วผมก็ต้อง ไปต้องบวกเลนบนนะ ไม่มีศัตรูนะไอ้ป้อมจัง วิ่งไปเลนบนเฮ้ยช่วยช่วยกันช่วยกัน เอาหนีดิรออะไร ยาวยาว very good very good เอ้ยบวกลีบวกลี ไหนล่ะเฮ้ยเลียนล่างเลียนล่าง ไอ้ ก็ขึ้นไปบวกบนหน่อยล่ะกัน กลับเรียนตัวเองแป๊บ สวัสดีครับหนูแม็ก อยากแตกอาป้าอีโน่ หนูแม็กไปไหนล่ะวะ นี่ไงนี่ไง ปั๊บเอาล็อกถึกซะด้วย เอาไรครับแล้วครับ เอาแตกแตก แตกหนึ่ง โอ้โหโดนลุมแบบนี้ก็ชนะไปได้ เออผมก็ชนะ ถ้าชนะปานนั้นโอ้โหของผมน่าจะ ต้องเต็มเออ ถ้ายังไงเต็มผมก็ต้องแตกเหมือนเดิม เอาเลยเอาเลยวัยรุ่นสวิตกอง วิกูดกูดกูด ไปเชี่ยอะไรวะเนี่ย บวกลีเลนกลางตีป้อมแม่งให้มันแตกลี กำลังไปในยีนุ่ง สวย บวกลี ได้ แม่งแตกแล้วเออ เอาเข้าดีหา เอาออกดีหารอเชียอะไร หัวละเกือบแตกเลยเฮ้ย รอคลิป ใส่กุบแก็บบัดกุบกับฟันละฟันละปั๊บปั๊บกูแตกโอ้โหไม่รอดครับท่านผู้ชม เอ้ย นั่นนั่นบักแท่งบักแท่ง โอ้โห เอาลี่อ้าวนี่หน่อยไปกินเออเดี๋ยววะ โอ้โหเกือบได้แล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมเออ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยหน้าป้อมเฮ้ย เจ้าเจ้าเจ้าตีแตกลิเสียวเสียว ขนาดแจ๋วยังพูดยังไม่ถูกเลยเฮ้ยวัยรุ่น ไอเปิดอาบ้าอีนู โอ้โหใจเย็น เอาสวัสดีครับแม็กหนุ่มแม็กหนุ่มแม็กแตกหนาหนุ่มแม็ก แตก หนี เออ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  ใจเย็นคิกซี่โอ้โหโอ้เฮีย เกือบแตกท่านผู้ชม ใจเย็นอีหนูคิกซี่ อ๋อเฮียก็ผิด ใจเย็นเพื่อนกูยังไม่ได้ตามเลย มาดิวัยรุ่นวัยรุ่นมาดิวัยรุ่น อ๋อมันคือหมื่นละวันนี้ คือเปลี่ยนเวลาได้ละวันนี้ท่านผู้ชม เอ้าแตกหนาป้อมแตกหนาป้อมแตกหนา เอ้า ป้อมแตกล้านเหล่า เอ็ม วี พี very good ไทยกุบกับประเด็กกุบกับอ้อห้อง ใช้เวลาไปสิบเจ็ดนาที เฮ้ยไม่ใช่ดิ ประมาณ สิบห้านาที เย็ดผมน่าจะไม่ใช้ เอ็ม วี พี หรอกอืม นี่ เอ็ม วี พี เป็น ทาร่าอืม เอาไลค์ไปเลยคนละคนนะกดให้ตัวเองอ้าวไม่ได้เว้ย ไม่เป็นไร ไม่ อะไรครับ โอ้ ไหนวะที่ดูใช้เวลาตรงไหนวะ นี่ไง สิบห้านาทีเออใช้เวลาสิบห้านาที โอ้โห โดนเกินอืม อ่าก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามนะครับสวัสดีครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามนะครับสวัสดีครับเมื่อกี้กูพูดที่อะไรวะก็จะก็ ก่อนที่ผมจะพูดว่า ก็จบคลิปเพียงเท่านี้กูพูดที่อะไรวะอ่ะช่างแม่งแหละก็ปิดคลิปละ ไปแล้วครับท่านผู้ชม